ก็เดี๋ยวก็คงจะได้ฟังทุกๆเพลงนะคะในอัลบั้มของอ๊อฟ
ครับ
ศุภณัฐหรือว่า เอ เอฟ สอง นะคะซึ่งตอนนี้วางแผนไปแล้วได้ประมาณ
เอ่อวางได้
กี่เดือนแล้วคะ
เดือนมิถุนายน
สิงหากันยาประมาณสามสี่
สามสี่เดือน
เดือนแล้วค่ะตอนนี้ทุกแผงเกลี้ยงแล้วไม่ต้องไปหาซื้อ
ครับผม โอ้ยังมีอยู่สิ
อ๋อยังมีอยู่อะ <laughs> นึกว่าเขาเก็บเก็บเกลี้ยงแล้วเก็บเตรียมตัวส่งกลับ <laughs> ไม่ใช่ไหม
ถ้าใครแบบนี้เดี๋ยวไม่มีใครมาดู ยังมีอยู่ยังมีอยู่ใช่แล้ววันนี้เนี่ยสามารถเจอออฟได้ที่
<laughs> ยังมีอยู่ค่ะ ค่ะ
Imagine Lotus นะครับ
ค่ะไปโลตัส
ครับ หกโมงเย็นเออหกโมงครึ่งถึงทุ่มครึ่ง
หกโมงเย็น อ่ะฮะ
ใช่ครับผม
ไปซื้อซีดีในวันนี้ที่ Imagine ก็สามารถถ่ายรูปแล้วก็ซื้อซีดีปุ๊บมี
ครับ ได้เลย ลายเซ็น
ลายเซ็นพร้อมเลย
ได้เลย
ค่ะหกโมงครึ่งวันนี้ที่
ครับ
Tesco Lotus
ถูกต้องครับ
ค่ะแล้วก็ถ้าหากว่าอยากได้เพลงของออฟเนี่ยค่ะ เรามีช่องทางดาวน์โหลด
อ่าฮะมีช่องทางดาวน์โหลดนะครับ
ค่ะ
ดอกจันหนึ่งสองสามเจ็ดศูนย์สี่เก้า
อือฮึดอกจันหนึ่งสองสามเจ็ดศูนย์สี่เก้าแล้วก็
นะครับ เออรหัสสี่เก้าใช่
รหัสสี่เก้ากดโทรออกก็จะได้ทุกๆเพลง
ได้จะมีออฟเนี่ยเป็นโอเปอเรเตอร์อยู่ข้างใน
ออกก็รับสายเองเลย
สวัสดีครับ
แล้วลักษณะเป็นยังไงคะพอกดเข้าไปจะได้ยินเสียงยังไง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่แบบอะไรห้องโหลดของออฟนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปผมก็ take care ดูแลเดี๋ยวผมจะพา
เออ สุดฤทธิ์
ผมจะโอบโอบหลังคุณเดินไปนะครับซ้ายมือนะครับกดหนึ่งครับผมอะไรเงี้ยฮะ
สุดฤทธิ์ เออประมาณอย่างนั้นเลยอยากฟังแบบเต็มเต็มอยากฟังแบบเออออฟออนอะไรไว้ในนั้นก็ลองกดเข้าไปดู
อ่าแบบกันเองกันเอง เออใช่
ดอกจันหนึ่งสองสาม
เจ็ดศูนย์สี่เก้า
เจ็ดศูนย์สี่เก้านะคะแล้วก็กดโทรออกก็จะได้ทราบกันว่าเออออฟพูดอะไรในนั้นบ้างนะคะแล้วก็ช่องทางอื่น
ใช่ อ่าครับผมครับผม
Facebook เอออะไรติดต่อหรือว่าสื่อสารอยากจะดูหน้าตาดูข่าวสารของออฟนะคะ
ครับผมในเว็บไซต์ก่อนเลยแล้วกันนะครับ
อ่าฮะ ค่ะ
aofsupanat dot com นะฮะหรือว่า i
อือฮึ ออฟ Supanat ดอท คอม ค่ะ
iamaofkrub dot com
อือฮึค่ะ
ที่ไหนก็ได้นี่คือจะลิงก์หากันนะฮะหรือทาง
ค่ะ ค่ะ
Facebook Twitter นี่คือชื่อเดียวกันก็คือว่า
อือฮึ อือฮึ
อ๊อฟ Supanat เป็นภาษาอังกฤษ A O F S U P A N A T ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะได้ไปเจอกันที่นั่นได้ด้วย
ครับผม
ค่ะแล้วก็เห็นออฟพูดถึงคอนเสิร์ตบ่อยมากทุกแต่ละครั้งที่เราคุยกันมาในในแต่ละเพลง
ครับครับ ครับ
มี